มีเวลาก็ได้ไม่มีเวลาก็ได้เรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้องทีเดียว ต้องรู้ทีเดียว ใกล้ๆเรื่องการทำบุญเหมือนกันนะต้องทีเดียวต้องทำ คิดว่ามีโอกาสก็ทำไม่มีโอกาสก็ไม่ทำทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ คิดอย่างนั้นไม่ได้ต้องทำทีเดียว นี่องค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งคือความสุข ความสุขนี้เราจะเข้าถึงได้ก็โดยจิตใจที่มีอิสรภาพมีเสรีภาพ ว่าไม่ถูกบีบคั้น เราจะพบความจริงอยู่เสมอนะครับว่า บางคนมีวิชาความรู้มีปัญญาแต่ไม่เป็นคนดี บางคนมีวิชาความรู้มีปัญญาแต่ไม่เป็นคนดีบางคนเป็นคนดีมีคุณธรรมแต่ไร้ปัญญา บางคนเป็นคนดีมีปัญญาแต่ไร้ความสุข เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะหาคำอธิบายอย่างไร คนมีปัญญาแต่ไร้คุณธรรมไม่เป็นคนดีก็ไม่ดี คนดีมีคุณธรรมแต่ขาดปัญญาก็กลายเป็นคนดีที่โง่เขลางมงาย ถูกหลอกเป็นเหยื่อของคน ที่มีปัญญาแต่ขี้โกง คนมีปัญญาแต่ไร้คุณธรรม เป็นคนขี้โกง โกงเพื่อนโกง ใครต่อใครที่เกี่ยวข้องโกงโกงบ้านโกงเมืองโกงทุกอย่างที่จะโกงได้มีปัญญาเป็นคันนิ่งพวกคันนิ่ง มีปัญญาแต่ไร้คุณธรรมเป็นคนขี้โกงไม่ดีเหมือนกัน ทีนี้ คนที่มีปัญญามีคุณธรรมแต่ไร้ความสุขก็ไม่ดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรครับ เป็นเรื่องที่น่าพิจารณาใช่ไหมครับเพราะว่า ตามธรรมดาแล้วคนที่มีปัญญามีคุณธรรมก็น่าจะเป็นคนที่มีความสุขโดยไม่มีเงื่อนไข แต่เท่าที่ปรากฏแก่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป คนมีปัญญาดีมีคุณธรรมดีทำหน้าที่การงาน ได้ใหญ่โตกว้างขวางเป็นที่ยกย่องให้เกียรติของคนทั้งหลายแต่ชีวิตจริงๆของเขา ไม่มีความสุขก็มีอยู่ท่านเคยเห็นไหมครับ ก็มีอยู่ ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรครับ เราก็ที่เป็นเช่นนี้เราก็วิเคราะห์ได้ว่า ปัญญาและคุณธรรมที่เขามีอยู่นั้นยังไม่สมบูรณ์ ก็ยังเป็นปัญญาและคุณธรรมขั้นต้น อยู่ยังเป็นปัญญาและคุณธรรมขั้นต้นอยู่ ยังไม่เป็นของแท้ เช่นว่าปัญญาก็ยังเป็นปัญญาอย่างโลกโลกที่ท่านเรียกว่าโลกิยปัญญา คุณธรรมก็ยังเป็นคุณธรรมแบบที่ชาวโลกมี คุณธรรมแบบที่ชาวโลกมีคุณธรรมแบบเด็กๆอ่ะ ไม่ใช่ปัญญาทางธรรมและไม่ใช่คุณธรรมที่มั่นคง ยังเป็น relative ยังเป็น relative ยังเป็น สัมผัสอยู่เขาดีก็ดีด้วยเขาไม่ดีก็ฆ่าก็ฆ่ากันเกลือกับเกลือฟันแทนฟันอะไรทำนองเนี้ยนะฮะเดี๋ยวเบียดเบียนประหัตประหารกันไป <coughs> ยังวอกแวกหวั่นไหว ถ้าเป็นปัญญาทางธรรมที่ลึกซึ้ง ที่ลึกซึ้งแท้จริงและคุณธรรม นั้นมั่นคงแล้วจะต้องตามมาด้วยอิสรภาพทางใจ